สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผู้ชมนะครับ และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ และเอฟซีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาคุณยายนะครับของเรานะครับ ไปแช่น้ำซะหน่อยนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากๆ นะครับ ให้คุณยายเดินกินหญ้าไปพลางๆ นะครับ จะพาคุณยายไปแช่น้ำนะครับ ละลายขี้ไคลหน่อยนะครับ เดินลงไปแล้วนะครับ คุณยายของเรานะ แต่ก็แวะกินตามทางไปเรื่อยนะครับ ก็พามาเดินเที่ยวนะครับ เดินออกกำลังกายบ้างนะครับ มาเดินแช่น้ำบ้างนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากๆ เลยครับ ร้อนแต่เช้าเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ คุณยายของเรานะครับ เจอใบต้นเตยต้นไผ่ก็แวะกินก่อนนะครับ มีต้นไผ่อยู่กอหนึ่งนะครับ พาคุณยายนะครับ มาเดินเที่ยวนะครับ เดินนะครับ กินหญ้านะครับ แล้วก็ไปแช่น้ำนะครับ ละลายขี้ไคลหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้แช่น้ำมาหลายวันแล้วครับ อากาศก็ร้อนครับ ดูพุงคุณยายนะครับ ตุ้ยนุ้ยเหลือเกินครับ คุณยายของเรานะครับ อายุเยอะแล้วนะครับ อายุ 54 ปีนะครับ แต่ก็ยังนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่นะครับ กินจุมากๆ นะครับ คุณยายของเรานะครับ ตุ้ยนุ้ยเหลือเกินนะครับ ดูพุงนะครับ แวะกินไปตามทางไปเรื่อยนะครับ คุณยายของเรานะครับ ไม่รู้จะถึงสระน้ำง่ายหรือเปล่านะครับ จะพามาแช่น้ำหน่อยนะ สักหน่อยนะครับ เพราะว่านะครับ หลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้พามาแช่น้ำนะครับ เดินกินตามทางไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้จะไปถึงไหนแล้วครับ ฮ้าว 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 ทราย แต้ม ทราย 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 หุ้ย ทราย หุ้ย ทราย ทรายมา ทราย ทราย หุ้ย เออ ทราย หุ้ย ทราย หุ้ย ทราย หุ้ย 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 เดี๋ยวจะพาคุณยายไปแช่น้ำกันนะครับ วันนี้ อากาศร้อนนะครับ ไปแล้วนะครับ แต่หน้านะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วไป อุ้ย ของชอบเลยครับ น้ำกับช้างนะครับ อุ้ย อุ้ย ทราย อุ้ย ยังไม่ถึงบ่อน้ำดีนะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้ว อุ้ย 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 ทราย หุ้ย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  ทราย ทราย เออ ทราย หุ้ย ดูนะครับ ไม่ถึงบ่อน้ำทีนะครับ เล่นแล้วนะครับ ใส่อากาศร้อนนะครับ วันนี้นะครับ ถูกใจคุณยายแล้วครับ เล่นใหญ่นะครับ อากาศร้อนนะครับ ไม่ได้พามาแช่น้ำหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ พามาแช่น้ำนะครับ อุ้ย หุ้ย ขวา หุ้ย หุ้ย ขวา หุ้ยครับ ถูกใจคุณยายแล้วครับ โอ้โห เล่นอย่างใหญ่เลยครับ มาแช่น้ำนะครับ วันนี้นะครับ ละลายขี้ไคลหน่อยครับ ครับ ชมคุณยายนะครับ เล่นน้ำไปพลางๆ นะครับ ซูม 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 ทอด ทอด ซูม ทอด ซูม ทอด ซูม ทอด ทอด ซูม ทอด ทอดเลย ทอด เดี๋ยวทอด เออ นอนลงหน่อย ทอด เออ นอนลง สนุกสนานใหญ่แล้วครับคุณยายครับ นั่นนะครับ บนสูง สูงบนสูง สูงบนสูง เออ สวยงามนะครับผม สูงบนสูง อาบให้เย็นๆ นะ เออ ไม่ได้แช่น้ำมานานนะครับ คุณยายของเรานะครับ ก็เล่นนะครับ อย่างสนุกสนานนะครับ อากาศก็ร้อนนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะพาไปกินน้ำต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ สงสัยจะพอแล้วนะครับ เฮ้ย พอหรือยัง พอก็ขึ้น เดี๋ยวแช่น้ำเสร็จนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปกินแต่น้ำต่อนะครับ